สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับวันนี้อยู่กับน้องบ่าวสองคนรู้สึกสีเงียบเหงาหน่อย ก่อนเขาไปธุระนะครับรถเครื่องจอดไว้เต็มนี่ครับเป็นธุระ ตำบลดงมหาวันบุญนะครับเนอครับ แรงนี่เขาจะเนี่ยเมนูนะครับ คั่วแคไก่นะครับใส่ข้าวคั่วนะครับ ลักษณะไข่แกงแคแต่ส่วนนี้ใส่ข้าวคั่วนะครับ มาดูผักนะครับ นี่เป็นประเภทผักแกงแคนะครับทั้งหลาย จะข่านนะครับ มะเขือนะถั่วฟักยาวนะครับเห็ด ใบผักแคบนะครับโอ้เห็นหลายอย่างนะครับใครชอบกินอะไรก็ใส่ได้ ครับสูตรนี้นะครับ โอ้ผักละนะครับ สูตรชะอมก็มีนะครับ <coughs> มาแล้วครับ ขุนลินสุราพ่าย
ซื้อยัง
<laughs> อันนี้โอเคนะครับสภาพดี ครับมาดูสูตรน้ำพริกนะครับคั่วแคนะครับ ก็มีหอมแดงนะครับหอมขาว จะไคร้กะปิ เกลือพริกแห้งนะครับของอีนะครับ อ้าววันนี้ได้รับเกียรติสูงสุด จากน้องเล็ก เป็นคนต่ำ จ้างหูจ้างอยู่ก้า
โอ้ย จนคาด
<laughs> จนข้านต้องเอายาฆ่าเชื้อมันนักๆ
เมาอะ
<laughs>
ที่เขากินมันก็ฆ่ากันอยู่บ่กินให้เขาได้
วันนี้มันรู้สึกหนิ่งมาเหมือนแรงอีกอะ ต้องเป็นอย่างอี
การได้งานนะ
ได้แขนได้งานอยู่
หมดแคนแล้ว
ใส่กระเตยก็ได้ใส่หมวกแคนเตยก็ได้ เพิ่มความหอมนะครับ
เออผมไปซื้ออย่างไอ้เนี่ย
ครับใส่หมวกแคนไปตัวเพิ่มความหอมนะครับ ตามเลยนะให้เป็นคนคั่ว
ว้ายโดด บ่ตายด้วย
มืออุ้มไว้ก่ะ
มือคูด
นิ้วหาย
หลอดอย่างมันอย่างนั้นมันหลอดนี่มันกระจำมันเตอะ
นิ้วหายอันหนึ่ง
อ่ะ ดูพี่
มาเอาเถอะครับ
เละเละเละแต่นี่
กินเข้าอยู่
อี
ยอกมาแล้วนี้
โอ้ใส่หมูเจ้าละขอนโต๊ะขอนเต้นเจยเปิดท่าน
อี นี่ไงเนี่ย
ขึ้นมันใหม่แล้วบ้านเมืองแล้ว
ขึ้นแล้วกัน
ขึ้นแล้วขึ้นแต่ว่ามันชื้นแล้วแต่ว่าแล้ว
มันใหม่ช่วงนี้มันขึ้นแล้วก็มันเสียงมันดังมันได้นะครับกินเฉพาะปีพ่อน้อง มาเอาได้อี
เอาอยู่ถ้ามีน้ำ
สาธุ
ขอน้ำเถอะ
เอาให้ครับเอาไม่น้ำพริก ไหนๆก็มาแล้วเอา ลัดรถมาเคยถึงเหล้าถึงน้ำพร้อม
ใส่เข้ามาเมื่อกี้นี่
เอ๊ะจะกินข้าวผม
ว่าเราไปนี่ปล่อยต่างคนเนี่ย
ดู โอ้ยกันดื้อน่ากลัวกันโอ้
โอ้ยเอาเลยเอาเลยใส่ไปแก้วหนึ่งนี่ของเส้น
ผ่านกึ่งชั่วโมงแล้วนะครับน้ำพริกโคกนี่นะ
ทำหมอกอย่างเงี้ยไอ้นายไอ้ของมึงไข่เงี้ยกู้ไปเล่นไปก่อน เอาเท่
มาได้เอาเลือก
ปวดแขนแล้วกู
โอ้ย ดูน้องมันต่ำวิธีต่ำไว้ ต่ำน้ำพริกก็ยังมาจ้าง
ปวดเลย
เมียมาได้เมียจัดนี่
ถึงเอาเว้ย
เอาก้า
บ่เอามาเป็นภาระตัวเขาอย่างตัวเขายังเอาตัวบกกุ้มอยู่
นี่กะพอต่ำพอมันต่ำตัวเอาหมอกนึกอันนั้นนี่ มาได้ละช้อน พริก ครับ คือน้ำมันนะครับ คั่วเครื่องให้หน่อยก่อน เดี๋ยวตัก วันนี้คือปลูกว่าสอนเนี่ยดิก้า ใส่กระเทียมลงไปฆ่าน้ำมัน <coughs> นะครับ ก้นหน่อยสอน โม่มันอย่างนี้ บบเห็นป่ะ อ้าวพริกลงไปเลยครับตอนนี้ พริก ที่ตำไว้นะครับ หรือเตรียมน้ำครก จะคั่วพริกหอมๆก่อนนะครับ นี่ไก่นะครับลงไปเลยอันนี้ผมคั่วตัวเอง ไฟพอประมาณเดี๋ยวคั่วก่อน พวกคั่วคนรอเยอะจิ้มมันนี่นะ คนที่กุ๊กก้อนบ่ว่างนะครับไปธุระกันนะครับรถจอดกันเนี่ยเขาก็ลึบอ่ะ ครับไม้ล่อเป่าหมู
ย่อหมูมาด้วย
คั่วไปเรื่อยๆ
ว้าว
อย่างเงี้ยคุณ แก้ทำสักหน่อย โกนไม้กับน้ำเยอะนะครับเยอะทีละน้อยละน้อย นี่เราจำเป็นต้องคั่วในหม้อเพราะว่ากระทะมันน้อยแกนน้อย เยอะเยอะทีละน้อยก่อน มันต้องใส่หม้อเกลือ ไก่มันหมดหดตัวเตือครับ เด็ดแน่ส่วนนี้นะก็ยังนกลงโปงนะมับเม็บมับเม็บเนี่ย
ฝากห่าง
<laughs> นกปากหาง หอมยังหอมแล้วเนาะ
เริ่มหอมมาแล้ว
โอ้ใจเย็นๆนะครับ เวลาคั่วไปมันเมินหน่อยนะครับ
วันนี้อุ๋ยตำน่าจะอร่อย
<laughs> ตามพริกเนาะ เอาคุณลิ้นจัดการกัน
เชฟอุ๋ย เชฟอุ๋ย
จัดการกันคุณลิ้นแหมเฮ้ย ชาอยู่ใหญ่ เวลามีน้อย <laughs>
นี่ไง
คนบาใส่
โอ้ย
แข่งแค่คนบาใส่คั่วแค่เนี่ย
ทีสปูน
เอาน้าไผ่เนี่ยได้จะให้ไปชอบไหมกะ
หวายตาย หวาฟาร์ม
ปวดว่าคือลิ้นมาคือปกครัว ตัวนี่ลิ้นคือตกเขา
ว่ามอง
กะ
เอามาตอนนี้
ครับ
ใส่หมดเลย
ปกติเขาจะน้ำใส่ก่อนนะครับแต่เขามันเน้นน้ำนัก นี่นะครับ หมูของไก่มันสุกเดี๋ยวสกำนะครับเขาก็จะใส่ผักนะครับที่เขาเตรียมไว้ นะครับโอ้นี่ครับรอสักครู่ครับเมนูง่ายๆนะครับ โอเค ตอนนี้เขาจะเลือกเอาผักมาแข็งๆมันสุกยากหน่อยนะครับพวกมะเขือนะครับ บวบนะครับถั่วฝักยาวใส่ไปก่อนนะครับจะข่าน
การ
ครับ
สการ สคานเลยครับ
นะ สะข่านนี่เนาะ
บ้านผมเรียกสการ
อ๋อสการ ครับ ส่วนผักหมูนั่นเดี๋ยวเขาก็ใส่ที่หลังนะครับข้าวคั่วนะครับเนอไปลืม นี่นะครับเดี๋ยวน้ำสักกำพักน้ำพักมันก็จะออกมาเอง นะครับพักเหลือหลายอย่างอยู่มันสุกง่ายเดี๋ยวมันจะเละนะครับใส่ก่อน เนี่ยใส่โอเค อันนี้ เอาไว้สักกำแล้วเขาก็ปรุงรสนะครับเนอใส่รสดีไปตัว ครับโอเค เติมไม่รุ้นกันเลย <laughs> เติมไม่รุ้นกันเลยรสดี อันนั้นมันต้องใส่แต่ขั้นตอนสุดท้ายผงนัวเขา ก้นก่อนเนาะ นี่คือน้องเบาเนี่ยคั่วแคนะครับ อุ้ยได้ละอุ้ยเอาพักมา น้องพี่
เปื่อยแล้ว
เจ้าของอยากกินข้าวจะเป็นพิษเป็นล้มแล้ว อ่ะก่อนใส่เลยนี่นะครับ <coughs> ผักแกงแครวมทุกอย่าง ถึงเห็ดผักแคผักแคบนะครับ
หนุ่มเบิด
พกผมนน
ดอกแคก็มีนะครับ
หมดรีบหลีกมาเดียวบดไหน
เดี๋ยวมันก็ยุบนะครับเดี๋ยวคนหลายเดี๋ยวก้อนเขาจะมาสมทบอยู่ อันนี้เนี่ยรอเขานะครับเนอะ งานไปธุระ ครับขั้นตอนสุดท้ายเขาจะมีข้าวคั่วใส่นะครับ
เออพอแล้วใส่ไปเนี่ยขึ้น
ตับโกกอกี้
ตักอยู่
กกอยู่กะ <laughs> ที่เก็บไว้เป็นติน
พกสามท่อน
เข้าสามร่อนละ แต่พักมันนักเสาหายากอยู่จ้อนมาจ่าแมวได้แต่ในหุ่มป้าหรอก <laughs> นั่นนะครับพักเดือบยุบละ นี่เป็นไก่เมืองนะครับเนอะไก่ขึ้นบ้านนะครับไก่บ้าน
ไม่ใช่ไก่บ้านนอกนะไก่ในเมือง
<laughs> อ๋อ
<laughs>
<laughs> ไก่บ้านนอกข้างนอก <laughs> นี่นะครับ รอสักกำเดี๋ยวน้ำพักมันจะออกมาตัว
ปิดฝาไปก่อน
ปิดฝาไว้ก่อนครับ
โอ๊ยไปก่อน
อย่ามาหน้าแห้งๆไว้
ไม่น่าเครียดนะวะ
<laughs> ทีมงาน
มันบ่บาด
โดดครับ เรื่องของมักเพชร
พอบ่พอบ่เอาให้บ่
แฮม
หมดถุงเลยบ่อัน
ว่าไปเลยหาว่าโอ้
พอแล้วพอแล้ว
น้อยเดียว น้อยเดียว
โอ้ยเขาคั่วมาน้อง ได้ละอ่ะทีมงานมาละพร้อมละ
บ้าน
ทุกก่อน บวบทุกก่อน
มาโชคดีตั้งแต่
อ๋อเดี๋ยวรอบวบก่อนกัน ว่าอุ้ยปอ ปิดก่อน อุ้ยก้นเสียวเงา
กุ๊กสมัคร
ครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับ
โอ้
ข้าวคั่วนะครับเน้อ น้ำคุกคิกเพราะมันเหมือนแกงแคครับ
เลยได้เนาะ
ครับเลยใส่หลายๆนี่
คนก่อนเดี๋ยวมันเป็นก้อน
อ๋อ ข้าวคั่วหอมดี
เยอะไหม
เอาละอ่ะอันนี้จะค้นไปเรื่อยๆนะครับ เราเข้าความอิ่มตัวแล้วมันจะไก่ขึ้นมาคนเดียวเนอะนะครับ
ไปอืดไป
มันจะอืดนะครับ เอาละเว้ยเก็บข้าวคั่วเอาละ
หอม
หอมสุดยอดเลย FC เตรียมข้าวอุ่นๆไว้หรือยังนะครับ <laughs> เมื่อนี้กินกันล้ำ
ถ้ามีผักชีลาวใส่น่าจะเหมาะมันจะหอม
อ๋อชีลาว
มันจะหอมดี
อ๋อ
ที่เล่าพักอย่าง หอมปีก่อน
ผักจี้ ผักจี้
ผักจีอ่ะ ผักชีลาวหมูจักโอ้ยมาแต่ใส่เนาะ
หอมปี
หอมเป๊ะเหมาะ
หอมปีฝรั่งอีก
ผักจี้เคยได้ยินบ่ผักจี้
กับพักซี่พักซี่กัน
ผักซี่มีหลายใบ
เป็นเดือนกัน อยากรู้แต่ว่าจำไม่ค่อยได้หลาย หลายอย่าง
ยักษ์อ่ะ
อ๋อดูแคท
เออปิดเฉยอุ้ย สุกแล้วก็
เขาคั่วมันอิ่มเสือผมง้อไม่ใส่กันแล้ว
เบาๆหน่อยก็ได้ แฮมหม้อ
ซุ่มไก่เก่งเดี๋ยวตัวไหน <laughs> นี่โดนแน่เดี๋ยวก่อน
ได้ต้มยังชู เอายัง อ๋อ
ใส่ประมาณ
ผงนัวครับ
2 ช้อนชาครับ
<laughs> เอา
เอาที่สบายใจ
ลูกหมาเนี่ยลูกปากแห้งคอแห้งหมดเลย <laughs> อยากกินน้ำ
นี่หมาประเจครับนะ สตางค์หมดครับสตางค์เข้าที่บอลนะครับเนอะ
<laughs> โอ้น้ำกำลังดี นะ
ปิดไฟแล้วนะกะ
ปิดไฟแล้วครับ
เดี๋ยวปิดหม้อ โอ้หม้อ
เออเอามันไปให้แล้วบ่
ถาดเฮากลับบ้านนะครับถาดไหน ผักเละหมดแล้ว
อ่ะโอเคนะครับได้ละนะครับ
อบอุ่นตุน
อ่ะจิ้มมาก่อน ปกหัว ตักจิ้มมาก่อน
จิ้มน้ำดีกว่ามันร้อน
<laughs> มีหน้ามือจิ้ม จิ้มเป็นตอนนั้นนะ
สอนเดี๋ยวก่อน
ดูก่อนดูก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นู่คิ้วนู่
จังเกอร์
เดี๋ยวใส่น้ำปลาเนาะ
กลาง
ไม่อยากไม่อยาก ใส่แล้ว
เกลือ
ใส่แล้ว
ขอเถอะ
ใส่ยากระเจียวไปเลย
พอดีแล้วอ่ะใส่ยาฆ่าเชื้อไป
ดู ทีมงาน เนี่ยวันนี้ พ่ายแพ้ <laughs> ยับเยิน
จะไปมาซ้ำเติมกันเนี่ย
โอ้มาแล้วครับป่าวุ้น <laughs> เอ๊ะช่วงนี้มามันเลยแถวเนี้ย แถวนี้มามันเลยฮะ
ธรรมดากะ
เอ๊ะ
แฟนครับอยู่แต่บุนี่มาปุ๊บต้องพอหวีปั๊บว่าแล้วว่า
เล่น เลยเป็นครับ เป็นครับอยู่แต่วันนี้
มาปุ๊บต้องพอหวีปั๊บถึงว่า
เออเป็นน้ำปลาเลย มาเดี๋ยวจะมาจิ้มกันแล้วนะครับเด้อ
เนี่ยไหม
คั่วแคไอ้วันนี้คั่วแคไก่
แค่อย่าง
กบก็ได้ฝนตกได้หมอง
ตกหมกต้มกานี่เนาะ
โอ้สุดเด็ดสุดเด็ดนี่นะครับหน้าตา
นี่ครับ
โอ้น่ากินขนาดสุดยอด เราจะมาเน้นน้ำนะครับ
คน
มา บุญก็มาแล้วนะครับเจียมฝีมือน้องๆผมเหรอ แต่เด็ดก็
คิดว่าคนเก็บไว้หั่นเหรอ ต่อกัน
นี่นะครับกับข้าวอุ่นๆร้อนๆจะเด็ดปันใด
เราปิ้งหรือว่า
โอ้ไปกินผักบุ้งไปแดงเนาะ เด็ดเหรอ
อาหารเสริม
กินตับนี่กะโทษ
เฮ้ยตับมีคนท้องแล้ว
วันนี้
อ๋อเฮ็ด
ฮะ
เลือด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 
ใส่ไปเฮ็ดรุ่น
เอากินได้เหรอ
นี่ก่อนเอารถ ขยับมาข้างหน้า
โอเค
เบาเบา
โอเค
ได้แล้วเว้ยได้แล้ว
ไอ้บ่มักพริก มันถึงว่ะ กินจีนดีกว่า
เอา
ตั้งคอไว้อะ
ไปกัน นี่ก็เจือ
เอาไป
มันจะหลอดไฟมาอยู่
ขับมาแรงมาก็สนุกสนาน
แต่ผมก็ต้อง
<laughs> คนบอก
ใส่กระถาง
นี่ซื้อเสยกระตาเลย
ฮะ
เอ็นเด็
โอ้ผมหนังนี่เจ้าแล้ว
ไหลมันไปล้างมือมันเหี่ยวเมื่อกี้นี่
เฮ้ย
ไปล้างมือเร็วเหี่ยวมาแล้วไปล้างมือ
ไอ้
เหี่ยวตอนไหนเปียงไงวะ
ก็ล้างมือกลับไป
อย่างเร็ว
ล้างเรื่องตัวไหนอะ
มันมาไว้เหรอวะ
ปามน้อยเหรอ
พอละ
ฮะ
ตาบอดวะไหนไกลอะ
เฮ้ยจับพอดีอะ
ตาบอดวะไหน ตาบอดนะ เตะกูบ่
เอาเสียใจ ใจเย็น เกมกีฬา
ไก่แพ้แต่คนไม่แพ้
ใจการคนกัน เอาจิ้มบ่ว่าตอนนี้มันทำกับข้าวรอสินไซก่อนนี่นะครับ
เอาไว้
ฮะ
เนี่ยเมนูอื่นกว่าเนี่ย
นี่ยังอ่ะ
เปิดไปจนไก่เนี่ยไก่ให้กินอยู่
สำรองไว้กะเอาไปเร็ว
เอาไว้ ขายกล้องอ่ะ
ก่อนอะไรกะ ยังมันเป็นโรคซึมเศร้ากันหมดเลยลูกปุ่นมาเนี่ยร้องโหมได้ขนาดไปร้องไกลนะ
ไปติดไวรัสมาอีกอ่ะ
ฮะจริงวะ
เมียหูเมียตาใส่กันเรียบร้อย
โดนวางยากะไก่
โอ้โหครับ ไก่ก้านอู้ไปเลยนะ
พานอ่ะ
เออผ่านเออ
ไก่พานหัว
ใส่ผ่าน
ไก่ก้านหวานไปเลยหมด
อืม
รออีกสัก2 วันนะหัว
อืม
จะได้คั่วกันคั่ว
ไอ้อุตส่าห์ไปลอก
รอฤทธิ์ยาหายก่อน
ไอ้เอ๊ะจะพูดตัว
ไป โยนไก่มาไอ้อุตส่าห์
ไก่นี่มันมีไทยมันมีตับเนาะ
ไหน
มาหั่นเครื่องในนี่
เออมั่วเชี่ยมได้จ้องเนี่ยจ้อนไปหมานก่อนคนนั้นน่ะ อืม
นี่หยัง ถูกได้ไอ้มันได้ซื้อ
มันขวางเข้ากับแป้งไง ข้างล่างนี่ดิ ล่างเมื่อใดวะ เฮ้ยยายเดี๋ยววะ
มีเหรอ เบียร์บ่
งูโหจักนี่ยังนี่
เอาละอ่ะเยอะ
เออก่อนจิ้มน้องอืม
เดี๋ยวผมเจอกันไหม
มั่วได้ใจ
อืมวันนี้ก่อนมาจิ้มฝีมือของอันสอนพ่อนะครับ
โอ้โห
อืม
โอ้
โอ้เหม็นขี้ไก่อะ
ลิ้นบางหน่อย
เดี๋ยวไปอาบน้ำกันนะ
เออ อืม
วันนี้งานยาว
เออ ไม่อย่างนี้
เออ
ไปก่อน
อันนี้ก็ซ่องกับตับตะเคียวจัดนี้แต่
สวัสดี สวัสดีเปื่อยๆอะ
เปิ่นก็เสาะหาจะขานให้กะ
กรณีเพชรนี่ สอนกี่ได้บ่ แต่หมออยู่
ก่อนมือหยอกได้เนี่ยหาเนี่ย
โอ้ท่าจ้องนะ
จอนไปไหนเป็นลำเรือนี่
เอา
กูว่า
เออจอนนักขนาดนะ
ก่อน เอาก่อน
เดี๋ยวตับมาเฮ้ยดีได้ดีว่ะ
อืม
โอ้ยคือคันหลังก็ทิมเมื่อไหร่กะ
มาเฮ็ดมาเฮ็ดมาเฮ็ด
กินเล็ดกินเส้นขวางเลยนะ จอน ทีมงาน
จอดหายหมด
อันนี้
ฮะ
โอ้ยขี้คันหลังก็ทิมเลยจอด
อืม
แล้วคนหยัง
อันนี้สันไหนไก่
บ่เดี๋ยวกูจะไปก่อนไปนี่จะเข้า
นี่
หวนมันหวน
มีอยู่กะสันไหนไก่นี่เนาะ
ไอ้ยัน ไอ้ยันนี่นะ รถ
อืม
ลูกพี่บุญนะ
ได้ก่อนรสชาติ
สุดยอดเนาะ
อืม
นี่ก็ นี่เลยกะ
เออ เออ
กับข้าวเหนียวสุดยอดเลย
เออข้าวเหนียวร้อนๆอุ่นๆเนาะ อืม
ไปไหน
โอ้ตก
เดี๋ยวมา ไม่ต้องมาไปแล้วไม่ต้องมาไปเลย
เออโอ้ใส่พริกด้วยนะสอนเนาะเออแม่น
เออเริ่มไม่ต้องมา
จังที่แซ่บ เฮ้ยไปไหน
เดี๋ยวมาครับ ไม่ต้องมา อีก10 นาทีมา
อร่อย
เออสุดยอดครับเอาละครับเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ
2,200
โอ้ซิดน้องไปซิดพี่มาเอ้าไหนจิ้มกัน เนาะอืม
ก็ล่ามเลย มี
ผมมักพริกนะโอ้มักพริกแต่มันเลอะลูก
แก้มกันเลย
โอ้ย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 
อืม โอ้กินเสร็จเลยก็ไอ้ใส่จะขานเลยก็ได้เน็ต
นี่หยัง
ไปอย่างนั้นไปยังวะ ดูกันเดี๋ยวไง
อืม อืมใส่ไก่นั่นนะ
โอ้
ใส่ขอนขาว
นี่น้อย
น้อยเดียวฮด
เรากินได้อยู่แล้ว
สุดยอดครับ มักเพชรจะข้างได้
จะขันสักค้านนะครับ
สุดยอดครับให้ก่อน
พริก
สามแกนเนาะ
คนเมืองเขาว่าจะได้เนี่ยคนอีสานเขาห้องมั่งย่อง คนอีสานเขาว่า
มักย่อง
เมืองห้องน้ำต้ม
พออย่างนกลงปงเลยเนาะมับเม็บมับเม็บฟุตหนึ่งเนาะลำแต่โอ้นี่ต้องฝีมือนกเบานี่นะสุดยอดต้องสอนนะครับ หน้าไป FC ไปน้องๆมาเอลเตเนอร์ โอเคเหรอ
ได้
ไอ้แป๊บ โอเคนะครับอันนี้ก็เมนูวันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์เนาะวันเสาร์ผมได้ลงคลิป วันหยุดนี่ก็มีเมนูอันอย่างก็
นี่ลง
คั่วแค
ยูทูบเหมือนกันนี่
นะครับโอเค ขอบคุณไอ้บุญด้วยนะไม่เอาหากันนะเล่นเลยน้องเบาเลยนี่สุดยอด
จีบสาวคนไหนบอกเลย ฝากไปโทรไหม
โอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าไม่อย่างแนะนำผมก็คอยติดตามนะครับนี่ครับ ขอบคุณทีมงานของคนเนี่ยขอบคุณเจ้าของสถานที่เลยสตูดิโอเป็นไงบ้างก่อนไอ้บุญบอกสมบูรณ์นี่ว่างหรือยังนี่
ผมได้ไปหา 3-4 วันละ
ไอ้บอกว่างเนาะ
ฮะว่างมันบอกว่างอ่ะ
ก็น่าก็รออยู่เนี่ยจะขึ้นโค้งเนี่ย FC ก็สนับสนุน สตางค์มาแล้วก็แต่ว่าซื้อเล็กซื้ออย่างมาแล้วนะครับ ที่ FC ที่สนับสนุนมาไม่ต้องห่วง
เสาพังแล้วมั้งหรอ
ไปยะอย่างสักยังเตือ เอาเดี๋ยวนี้ครับพองานจะไปจัดการขึ้นเนอะไอ้สมไอ้บุญน้ำพริกเขา โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเขาปักกันไหมนะครับใครที่ชอบบรรยากาศที่ฝากกดติดตามกับช่องชีวิตคนนอก แหมช่องก็คือช่องชีวิตคนนอก FC ด้วยนะครับเอาปิดกันเบาๆเนาะ โอเคนะครับคลิปหน้าปักกันไหมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไม่ได้เก็บมาอยู่ในรถมึงบอกเก็บมาหมดอ่ะ
อ่ะ
ไปเพื่อเกิดมันจบ
เฮ้ก่อน